ไม่เคยตอบ
นี่เร็ว
ไม่ตอบ
โอ้ นี่ FC เจ๊เบียร์เพียบเลยนะทุกคน นี่เขามาซื้อ ลูกชิ้นนะ เจ๊เบียร์ลูกชิ้นซิ่งน้ำจิ้มแซ่บ Prachuap คีรีขันธ์ทุกคน โอ้โห ดู
อุ้ยกลัวแล้ว
เยอะแยะหมดเลย
สวัสดีค่ะแวะก่อนค่ะ
นี่เห็นไหม เยอะแยะหมดเลยดิ
อันนี้ซื้อจริงแบบไม่ได้แจกนะลืมห่วงคนนี้ทุกคนห่วงเจ๊ห่วงไม่แจก
อ่าวันวันนี้ วันนี้ซื้อจริงนะไม่ได้แจกนะ อ่า ซื้อจริงไม่ได้แจก
ไหนอะ
อันนี้
เจ๊สั่งมาใช่ไหมเออทั้งหมดห้าสิบถูกไหมนี่จ่ายตังค์ยัง
ใช่
อ่า
ยังมาค่ะ
อันนี้อันนี้ซื้อจริงไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหม
ได้เลยซื้อจริงไม่ได้แจกแป๊บนึงลูกค้าอย่าเพิ่งพักตังค์
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้จ้างมานะคือมาซื้อจริงทุกคน
แป๊บหนึ่งอ่ะ ข้างล่างมีที่ตักตักผักอ่ะไปไปตักผักเอาผักหนึ่งร้อยตอนห้าสิบ
อ่า ถามว่ามีอะไรโดดเด่น น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
ขอบพระคุณครับ รับตังค์ทอนก่อนแล้วตักโลด
อ่า
โลดมา
เอาเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆผักอ่ะเอาเยอะๆเลย
แป๊บหนึ่งนะ
เออ เอาสักสองสามกิโลก็เอาไป
นี่อะไรผักอะไรบ้าง ต่อไปจะได้ฉีกออกปึ้ง หมูมีสุกบ้างไหมลูกค้าพี่โอคนไหน
นี่ไง
พี่โอรอก่อนนะแป๊บหนึ่งเนอะ
เร็วๆเร็วๆไม่ทันแล้วครับ
รู้แล้วว่าถ้าซื้อมุงกันหน้าร้านมันจะแบบยิ่งกว่าการแจก
ตอนนี้เนี่ย คิวยาวไปถึงหน้าทะเลแล้วครับ
ใช่ค่ะสักพักเดี๋ยวให้ลูกค้าเข้าไปกินอยู่ในสะพานปลานั่นแหละ อืมหมูห้าป้าชมพูคุณแม่เดี๋ยวพี่เดียวเอาหมูขึ้นอีกสวัสดีค่ะเจ๊ลงเคยใช่ค่ะ พี่เป็นเติมมาเมื่อกี้ลูก
นั่นก็พูดซะอย่างนั้น
เติมมาเมื่อกี้ ข้างนอกเป็นไก่ข้างในเป็นม้าค่ะ กินวันนี้ดีเป็นปัตตานีนู่นแหละ
อ๋อ
วิขอโทษค่ะ
ข้างในมันมีมันมียัดไส้ด้วยเหรอ
ยัดค่ะที่สี่เม็ด
อ๋อ
เนี่ยลูกละเม็ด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 ตาเลือกมันนั่นแหละ
กลัว อันนั้นมันแพงกว่าแล้ว
กูว่าแล้วทำไมกูหมด
จริง
กูไม่ไปเลยนะ
กินวันนี้
เมย์กูไม่กลับรถเก่งแล้ว
ลูกชิ้นวันนี้กินข้าวไม่ได้ห้าวัน
กูจะวิ่งกลับควบหมากลับ
ว่าม้ากลับ
กูจะควบหมากลับ
กินน้อยเป็นยาระบาย
ข้างนอกเป็นไก่ข้างในเป็นยาม้านะ
ไอ้ใส่ฟิลเตอร์ให้กูก่อนนะ
กินมากของร่วง
ไม่ใช่ลอกกล้องสดให้กูเลยนะ
ไม่ใช่
น้ำจิ้มเจ๊เบียร์
เสียงพี่โจใช่ไหมใช่ครับ
กินน้อยเป็นยาระบาย
กินมากปัญญาถ่ายค่ะ ใช่ค่ะ
กินปุ๊บ
ไปเลยค่ะ
กินปุ๊บ
ขี้ปั๊บ
พอตึงๆรอปั๊บ
ใช่ค่ะ อันนี้ของ
สะอาดให้หก
ของพี่ใหม่สกปรกให้สิบ
ให้ติด
สะอาดให้หกสกปรกให้สิบ
ใช่ค่ะ
เขาพูดเล่นกันนะทุกคน
คนกินตาย คนขายรอด
คนกินตายคนขายรอด โอ้โห
เออ
สโลแกนร้านนี้
คำแรกถูกใจคำต่อไปลงเจเนาะ
จริงเหรอเขาพูดเล่นๆกันนะทุกคนมาซื้อเลยอร่อยอร่อยเอาอีนี่ก็
เป็นจริงค่ะ
เนี่ยนี่สุกกันยังนี่นอน
อ่ะ ใส่มาทั้งหมดเจ็ดไม้
เริ่มเลย
หมูเอาหมูเจ็ดไม้
เอาเร็ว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 ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วลูกค้ารอคิวยาวแล้วเร็วเร็วเร็ว
อร่อยยืนหนึ่งปฏิเป็นยืนรอค่ะ
อร่อยบอกต่อ
ถูกใจน้ำจิ้มว่า
เยิ้มเยิ้ม
จริง น้ำจิ้มแบบนี้เราถูกต้องมากพี่โจ
อันนี้หมดหมดแล้วหมดเลยหรือว่ามีมีอ๋อมีอีกหม้อ
มีหม้อใหญ่ค่ะไม่ต้องกลัวค่ะหม้อเบอร์
อ๋อ
เบลเลอร์อะ
หม้อไปเลยเลย
หมอวัด
เป็นหม้อ
หม้อกูนี่แหละไม่ใช่หม้อวัด
หม้อวะรู้สึกเสื้อจะเลอะน้ำจิ้มไปหมดแล้วนั่นน่ะ
เออช่างแม่มัน
จะขายทีไปยืมวัดที
เสื้อเหมือนนักโทษเวอร์
เออเออ
โหแดงสี่เจ๊เบียร์แดง
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งตัวให้สวย่นะพรุ่งนี้แต่งแบบ
ใช
lady lady หน่อยนะ
โจพูดอะไรให้ดูหน้าหนูสภาพหนูด้วย
พอดีแล้ว
มันไม่เกี่ยวกับหน้านี่
มันก่อกุ้งไม่ได้แล้วไงเจ็ดไหมลูก
นี่เนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับหน้าแต่งชุดงามๆ
เจ็ดไหม
ดี
เนี่ยเนี่ยเหมือนน้องคนเนี้ย แต่งชุดแบบเนี้ยนี่
ห้าหกเจ็ด
แบบคนเนี้ย ชุด lady lady หน่อย
โอเค หกนี่สิเนี่ยเจ็ดเนี่ยเจ็ดเนี่ยมึงเออเจ็ดอืมวันหนึ่งแล้วอะ
เอามาเติมเอามาเติมอีก
อ่ะลูกค้าตักผักได้เลยครับทั้งหมดเจ็ดสิบครับผม
ไหมเนี่ย
อ่า
รับมาแปดสิบออนสิบบาทครับ
ตอนสิบบาท ผักเอาไหม
เดี๋ยวก่อนเหรียญเยอะน้ำจิ้ม
นี่นี่ที่หนีบ เออที่หนีบอยู่นี่
นี่ค่ะลูกค้าเงินทอนโอเค
ไม่ต้องเกรงใจนะ เอาไปเลยเยอะๆ ยกมาทั้งตะกร้าเลยก็ได้
เพิ่งชมครั้งแรกขอบคุณค่ะเสาไฟไม่พอแน่
อันนี้อะไรนะ
อ่าพี่โอค่ะเอาไป
สั่งยังครับ สั่งแล้ว
คุณต่อไปป้านะคะสักครู่เดียวนะครับ
ไม่เอามาที่เมื่อกี้
เอาเลยนะ
อ่ะที่รักเลี้ยงลูกพึ่ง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 ขอบคุณมากๆที่มาช่วยพี่เบียร์นะ ขอบคุณมากๆเลยขอบใจมากๆน้ำตาพี่เบียร์ไหลออกมาแล้วเนี่ย
ไหนอะ
ไม่ไม่ไม่ขอบคุณเอาแถมดีกว่าแถมไม่ต้องกินดีกว่า
เนี่ย เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็แถมนะตั้งเออแล้วเรียงท่านี้สิลูกจะไปเรียงท่านอนทำไมอ่ะเออเอ
กลัวขาดทุน
อ่าก็เป็นมันก็ต้องเปลี่ยนท่ามั่งเถอะพี่เจ๊
อ
ลูกชิ้นอะไร
เบียร์
เออ
วะขายได้วันเป็นหมื่นเนาะแปลกมากเลย
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวสรรพากรมา
ขายสองม้าพี่ปล้น
เดี๋ยว
แม่ขอบคุณ
ธนาคารพี่หว่า
ร้านอื่นเขาขายตั้งกี่ปีเขาไม่ได้
เข้ามาแล้วกดหัวใจให้เจเบียร์หน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ขอใจส้มคนละหนึ่งดวงได้ไหมคะขอจอ
มาค่ะทุกคนค่
เหมิง
ขอใจค่ะ
ะ
มึงดูแม่เมย์มึงสิเหงือดจก
เหงื่อซกเลยอะ
เจเมย์ตำระเบิด
เออ
กับเจ๊เบียร์ลูกชิ้นย่าง
โอ้โห FC
ถ้ารู้อย่างนี้กูไม่ขายยำตั้งแต่ทีแรกแล้ว
FC เจเบียร์ FC เจเบียร์เนี่ยใช้ iPhone ทุกคนเลยนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ก็ FC รวยทุกคนแล้วยกเว้นเจ๊เจ๊เบียร์
รวยทุกคนเนาะ อ่า
เออ จะมีแต่เอฟนี่จะมีแต่เจเบียร์ได้แหละใช้เครื่องพันกว่าบาทอยู่นี่
<laughs> มิน่าละวูบวาบวูบวาบวูบแสง
เออใช้ไม่เป็นนะเนาะไอโฟนมันไม่มีปุ่มกลับมา
ไม่โฟกัสเลย
ก็ตรงนั้น
มันมีแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
มันมีปุ่มเอ้ยมีบอกว่าไม่มี
แม่เพิ่มลูกชิ้นอีกสามอย่าง
เมื่อก่อนหรอกนะที่มีอ่ะ
ใครวะ ใครเพิ่มลูกชิ้นอีกสามอย่าง เอาแค่ลูกค้าตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะลูก ใครมาสั่งกูแดงออนไลน์อีกแล้วเนี่ย
สวัสดีพี่เนเน่ค่ะ
เปิดแก๊ปไหมเปิดแก๊ปไหม
ไม่เปิดค่ะ
ให้เปิดใช่ไหม
ไม่เปิดไม่เปิดค่ะให้ลูกค้ามาเอาเองเถอะเนาะ
เออ
พอเถอะ
เดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ทันค่ะแค่ตรงนี้พอเนาะ
เดี๋ยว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 โดนแก๊ปกระตืบ
อืม
<laughs> ช้าให้มันไม่ได้นะมันได้ แก๊ป
ลูกค้าบูลลี่ค่ะ
โอ้
แม่แป๊บเดียวนะแม่นะแป๊บเดียวนะแม่หนู
เมย์ปูอาจจะได้แล้ว
พยายามอ่ะแม่ตักผักก่อนอย่าเพิ่ง
ปูอาจจะ แล้วก็เอานั้นขึ้นมาใหม่เลย
อย่าเพิ่งดัน
เดี๋ยว
อะไรแม่
แย่งน้ำจิ้ม
ได้ครับ
เอาให้น้อง
เนี่ยที่หนีบ
ได้ครับ
เนี่ยที่หนีบ
เอ๊ะ
ได้ครับเห็นไหมคุณผู้ชายได้ครับเด็กที่คมอร่อยไหมครับฉ่ำไหม
ไม่เคยกินที่โค
สาบสาบานไม่กินเลยเหรอแถวบ้าน
ไม่กิน
เขารู้แก้วกันเขา
กินไม่ได้
กิน
บ้านกินไม่ได้
กินของแต่เออแถวบ้านไม่ได้
แปลกนะกูแดกหมดเลยแถวบ้านอ่ะ
แถวบ้านกินไม่ได้ผัวแต่ก็เจ๊เบนไม่มีผัวนี่เจ๊เบนก็กินได้ดิ
อ้าวมีเพื่อมีผัวมีได้แค่คนเดียวอ่ะใช่ไหม
เออ
ลงไปเรียกกับผัวแป๊บ
อืม
นี่เยิ้มเยิ้มน้ำเยิ้มโอ
ตอนนี้ก็เยอะเห้มือนกันนะ
น้ำจิ้ม
ย่างอยู่
เขาพูดถึงน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเยอะพอๆกันหน้าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
อ่า ซิลิโคนไหลซิลิโคนไหล
ขอปลาวานคนละหนึ่งตัวได้ไหมคะ
ปลาวานนี้ได้เท่าไหร่อะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เหรอ
ประวานได้พันห้าค่ะ
โอ้จริงเหรอ
โอ้ยตายค่ะ
ปา
ขอสิบห้าตัวเลยค่ะ
ด ปลาวานพันห้า
แม่ขาอ่ะใส่นะแม่รอนะ
ไม่ย่างไม่ไม่ไม่ขายแล้วลูกชิ้น
อะไรได้เยอะสุดนะ
ไอ
ยูนิเวิร์สแล้วก็
ยูนิเวิร์ส
เออ
ฟินิกซ์อะไรพวกนี้แหละ
เคยได้ไหมล่ะ
ไม่เคย
เหรอ
เคยได้แต่ปลาวาน
ปลาวานนี่สูงสุด
เจ๊เบียร์นี่
ไออะไรน่ารักที่สุด
เดี๋ยวก่อนที่ลูกอันนี้ก่อนหมูให้ได้ห้าก่อนลูก
ปลาวานได้พันห้า
ไอ
เฮ้ยเดี๋ยวผม
อะไรน่ารัก
อ่าไปสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไลฟ์สดมั่งดีกว่าเว้ย
มา
I love you you love me
เอามามา เลยหนึ่ง อีกสามนะ
ป้าแอ
ตายแล้วขอบคุณมากๆทุกคนขอบคุณมากๆ
ป้าแอ
ที่มาเป็นส่วนร่วมในครั้งนี้
ไออะไรน่ารักที่สุด
สักครู่นะ
ไม่รู้
สักครู่นะ สักครู่นะ
เฉลย
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เว้นมือเลยแม่
เฉลยไหมล่ะ
อันนี้
อ้าป้าจรีว่าไงคะ
คนนี้เขารีบเดี๋ยวเครื่องจะออกแล้วขึ้นเครื่อง
จะทำอะไรบ้างเบียร์ลืม
เฉลย I love you you love me
ปึ้ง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 อ่ะเอาปลาทูไปก่อนได้ไหม
ปลาวานไม่ให้อาปลาทู
ค่ะ อ๋อ
I
สั่งยังครับคุณแม่
กี่ไม้นะเจ๊เบียร์หมูห้าเหรอ
หมูห้าลูก
ได้แล้วหมูห้า
อ่ะมึงใส่ไปเลย
สั่งสั่งไหม
ใส่ไปแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่เนี่ย
ป้าจ๋า นี่ครับ ขอบคุณครับ
แตงหมดแล้วเปล่า
ยังมีอยู่
ผักยังมี
มีเจเบียร์นี่ของแม่ครับมาใหม่เปล่า
ป้าจะเรียยังไง
เอา เอาให้
ข้าวไม้กินหมดไหมเนี่ย
ห้าไม้กินหมดไหม
กินตอนเย็นได้ แบ่ง
ห้าไม้เอาหมูนะ
เอาเอาหมูขึ้นมาอีกดิ
จ้าถูกมี
เอามันไม่มีหมูกับอะไรอ่ะ
มีหมู มีฮอทดอกแดงมีปูอัดครับปัจจุลี
ไหนกินยังอ่ะ
เพราะดอกแดงไม่มี
ค่ะ
กินยังอ่ะอ๋อ
ตรงเนี้ยไม่ใช่เหรออยู่ตรงนั้น
นั่นนะ วางอยู่เนี่ย
เอาหมูยังกินได้
เอาหมูอย่างเดียวนะ หมูห้านะ แต่ว่าคุณไหนพี่พรอยู่ไหนคะ อ่าคุณพรนะแป๊บหนึ่งนะ ครับผม เอามาแล้ว อาการนี้มาแล้วเริ่มมาแล้ว
ไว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 เร็วเร็วเร็วไม่ทันแล้ว
มาแล้วยังไม่ทันบ่ายโมงเลยกูมาแล้ว
ลูกค้าคิวยาวไปถึงหน้าทะเลแล้ว
จ้า เอาเอาอะไรห้าไม้อะหมูเหรอน่า
หมูหมูห้าไม้
เอาเอาหมูขึ้นมาดิ
ชื่อพี่
เอาหมูเอาหมูขึ้นมาอุ้ย
ปุ้ย
พี่ปุ้ย เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิกูเขียนลูกค้าก่อน ปุ้ย ปุ้ยหมูห้า
พี่ปุ้ยห้าไม้
ปึ้ง
ทีมเรียกลูกค้าให้เขาด้วยทีม
อันนี้ปึ้ง
ดูก่อนนะ
ป้า
อุ้ยไม่
คะ
ชมพูด้วย
นี่ขนาดไม่เรียกนะ
ทีมเรียกลูกค้าด้วย
อันนี้อะไรไม่เรียกนะเนี่ย
อุ้ยไข่มันย้อย
มึง มึงเอาได้ผูกแบงค์ร้อยไว้ดิ
เอาวาง
เออ
อืมทำเป็น
เออ
อะมัดผมหน่อยไหมลูก มัดไหม
แม่
มัดไหมเออ
กุญแจรถอะจะเอาน้ำในรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ไอเอาให้แป๊บนึงพี่ไออยู่ไหนอะเดี๋ยวพี่ไอเอาไปเปิดเองนะให้พี่ไอเปิดให้นะ
ขอบคุณที่ให้ปลาทูนะฮะไม่ใช่ปลาวานนะ
อ่ะ
แล้วก็เอามาเปิด เปิดเอาเอาน้ำให้ด้วยนะที่หลังรถอะ
แล้วก็เอามาคืนด้วย
ซื้อห้าไม้ย่างห้าสิบ
เอาอยู่ดีๆ อยู่ดี
ซื้อห้าไม้ย่างห้าสิบไม้
หายเหรอ
เออ อยู่ดีมันก็เด้ง
เด้งออกเลย
เออ
บินแน่เลยกระเด้งออกอ่ะ
ไม่บิน
หมายังอยู่
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่อยู่ดีมันหายไปได้ไงไม่รู้
มันเช็คว่าคนอยู่หรือเปล่า
มันเหมือนเหมือนว่าเป็นระบบ AI ไง
ปังปังๆนะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะพี่เนเน่
ขอบต่อไปของพี่พร หมูสองแดงสองกวาดสองอย่างสองสองอะ
แดงเอาแดงขึ้นมา
นั่นแหละ
เดี๋ยวสิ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 เมย์แป๊บนึงกูหายใจไม่ทัน
เอา
เดี๋ยวไล่ออก
เอามาให้เจ้าของโรงแรมไม้หนึ่งยืนรออยู่เนี่ย
อืมหนึ่งสอง
จริงๆแล้วเจ้าของร้านอยู่นี่ค่ะ
หนึ่งสอง
จริงๆแล้วเจ้าของร้านอยู่นี่นะ CEO อยู่นี่
หนึ่งสอง หนึ่งสองของพี่พรใช่ไหมลาดไปเลยไหม
แยก
แยกเนาะ
ไปยาก
โอ้ น้ำจิ้มสุดเด็ด
ยากไข่
เยิ้มๆจ้า
ไม่ต้องไปแล้วนะไป
ป้าก็ยังไม่เคยเห็นนะว่าเขาไลฟ์ไลฟ์
ย่างแล้วนะไปก่อน
เอ่อ นี่ครับนี่เขาไลฟ์เครื่องนี้อยู่
แต่
หอมเลย
แต่ถ้าเราจะไปดีนะ
อืม
ใช่ไว้ตรงนี้คือโดนใช้ใช่ปะ
เราไว้ตรงนี้เราก็ไปได้แล้ว
ไฟเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างอะ
ไม่ช่วยให้หน้าสด
อืมบางทีก็ไม่ไม่ทำอะไรให้หน้า
ไฟไฟไฟนิดเดียว
หนูเหนื่อยกับไฟพี่โจมาก
ไฟเล็ก
พี่เนยพี่พอทำไม
อ่ะโอเคครับผมลูกค้าแหวช่วยเป็นทั้งหมดกี่บาทแปดสิบขอบคุณครับ
เออให้เขาไปกี่ไม้ละแปดไม้ป่ะล่ะ
พี่เบียร์เอานี่ขึ้นให้หน่อยดิ
อะไรลูกแป๊บนึงอะไรอะหมูใช่ไหม
และไอฮอทดอก
อ่าเดี๋ยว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 
ขายไม่ทัน
หาไม่ทันแล้ว
ยิ้ว
เพิ่งจะเปิดนะเนี่ย
ยิ้วมาได้
ใช่ แต่ว่าวันนี้จะเงียบเงียบๆมันเงียบที่ไหนเงียบไปเกิด
ไม่เงียบเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวหมดแล้วเติมอีก
สูงอ่ะ
อืม
ลูกชิ้นปิ้งร้อนๆเลยค่ะ
กิบกิ้วดิกิบกิ้วดิ
มันมีหลายอย่างวิฮ่า
กิบกิ้วดิ
เข้ามาแล้วแสดงตัวด้วยค่ะ ทักทายกันได้ค่ะ อันนี้ของใครวะเนี่ย
ของฉัน
อ๋อโอเค
ของปัตตลีนะปัตตลีห้าสิบบาทครับผมแอะสองสาม
อย่ามึงไม่ใช้ขัดไม่ขัด
สี่
กับสวมโซน
ลาดไปเลยนะ
โอ้ขายดิบขายดี
ครับผมฮะ
ขายดิบขายดี
ได้ค่ะ อ่ะปัตตลีตักเลย อยากกินอะไรตักไปโลด
ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า
ครับผม
เออ ขายดิบขายดีพาอะไรกลับบ้าน
กลับบ้าน นั่นแหละ พาจุกกู้ พากิ๊กกิ้วกลับ
เอ
ชอบมากน้ำจิ้มเงี้ยถูกใจมาก
นะเยิ้มเยิ้ม
กำลังจะว่า วันนี้บางคนขนาดหนักแล้ว
น่ากินน่ากิน
เนี่ยเบลชอบแบบนี้เลย
ต้องมีพริกลอยนะ
ใช่อันนี้เบลเอาพริกพริกผัดน้ำมันน่ะพริกที่มันทอดอ่ะพริกทอดแล้วมาตำให้มันแหลกๆแล้วโรยทิ้ง
อ่า ครับ
อ่ะดีครับ ที่คีบเจอไหมเจอไหมที่คีบ โอเค
เอาบุหรี่ไปแล้ว
อ๋อโอเคไม่เป็นไรค่ะเต็มที่กับชีวิตไป
โอ้ได้ได้เกือบหมื่นแล้วนะน่ะโอ้เต็มตะกร้า
หูสาธุ
เต็มตะกร้าเลย
พรุ่งนี้สัมภากรมาหากูแล้วทีเนี้ย โอเคเลิศ
มันแค่ไม่เกี่ยวหรอก
อืมสัมภากรมาว่าเอามาเลยห้าหมื่น
ลูกชิ้นยัดไส้จ้า
จะมีโอกาสขายลูกกระสุนลูกชิ้นไหม ลูกชิ้นน่ากินไหมคะน่ากลัวโถอีสวยอีขุนแหมน้ำท้ายรถบรรทุกยกดูรู้จักเจ๊ขุนไหม
หน้าเหมือนท้ายรถบรรทุก
รู้จักเจ๊ขุนไหมเจ๊ขุนที่หน้าเหมือนไอ้หน้าเหมือนไอ้เนี่ยยางสำรองที่อยู่หลังรถแต่ไหมเคยเห็นยางสำรองที่วางไว้หลังกระบะไหมหน้าอีขุนเหมือนกันแหละ
ยาอะไร ที่รถผักอ่ะนะ
ใช่หน้ามันเอาเวลาเปลี่ยนยางเอาไว้เปลี่ยนหลังรถนะหน้าหน้าอีขุนเหมือนกันแหละหน้ามันยางสำรองอีดอกอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นมาเอง
เดี๋ยวก่อนเมย์แป๊บหนึ่งลูกคุณพรได้ไปแล้ว
จะเอาพูดมาแล้วไง